ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูนะคะเป็นประจำค่ะเราร่วมพูดคุยข่าวสารด้านเศรษฐกิจกับรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณยาตาวินินและท่านฟังครับ
ค่ะสำหรับทิศทางเศรษฐกิจของในปีหน้าจะเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
เราเริ่มต้นกันว่าศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจมองยังไงนะครับ
ค่ะ
และคนอื่นๆมองยังไง
ค่ะ
มหาลัยการค้าไทยเนี่ยเราแถลงข่าวไปเนี่ยนะครับใน2สัปดาห์ที่แล้วนะครับ
ค่ะ
เราบอกว่าเศรษฐกิจไทยปีนี้น่าจะโตได้ประมาณ 2.6 ถึง 2.8 นะครับซึ่งตัวเลขที่เราใช้เนี่ยเราใช้ตัวเลข 2.6 อยู่
ค่ะ
แต่เราเชื่อว่า upside gain นี่คือโอกาสที่เศรษฐกิจไทยจะโตได้ 2.7 2.8 เนี่ยมีอยู่นะครับเพราะว่าช่วงเดือนธันวาคมเนี่ยนักท่องเที่ยวน่าจะเยอะ แล้วก็มาตรการของรัฐเนี่ยเริ่มออกยังไม่ได้ประเมินถึงผลที่จะเกิดขึ้นในช่วงสิ้นเดือนเพราะว่าเราไม่รู้รัฐบาลจะออกมาตรการอะไรออกมา
อืม ค่ะ
เราเลยถ่วงช่องไว้ก่อนว่า 2.6 ถึง 2.8 นะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่ารัฐบาลออกมาตรการอะไรออกมาก็คือการโอนเงินให้ชาวนาไร่ละ
ค่ะ
1,000 ก็มีวงเงินน่าจะประมาณ 35,000 ล้านบาทที่ไหลออกมาเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มเห็นสัญญาณที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้คือมีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแม้ว่าไม่ใช่
อา
400 บาททั่วประเทศ
ค่ะ
แต่ก็เป็นการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ในแต่ละจังหวัดแตกต่างกันแต่เพิ่มขึ้น
อืม
ต่ำสุดคือเพิ่มขึ้น 2% นะครับแล้วก็ถ้าเป็นจังหวัดที่เป็นจังหวัดหัวเมืองใหญ่ๆ
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งในเรื่องข่าวก็เห็นแล้วครับภูเก็ตฉะเชิงเทราแบบนี้ระยองแบบนี้นะ
ค่ะ
ก็จะเป็นอะไรที่ราชมุยที่เป็นเงินขึ้นมา 400 บาทเพราะฉะนั้นเงินเหล่านี้มันก็จะทำให้จิตวิทยาในเชิงบวกเกิดขึ้นสำหรับคนที่เป็นแรงงานอาจจะใช้ในช่วงปีใหม่ง่ายขึ้น
อา อือฮึ
นะครับอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นผมบอกว่าปีนี้ 2.6 ถึง 2.8 เนี่ยน่าจะเกิดขึ้นได้ปีหน้าล่ะ
อือฮึ ค่ะปีหน้า
ปีหน้าทางฝั่งมหาลัยแห่งชาติไทยเองเนี่ยนะครับเรามองว่าตัวเศรษฐกิจเนี่ยจะโตประมาณ
อื
3% ซึ่งส่วนนี้ตัวเศรษฐกิจจะโตประมาณ
ม
3% เนี่ยก็เป็นมุมมองของเราว่าเศรษฐกิจน่าโต 2.8 ถึง 3.2 แต่หลายๆค่ายเองเนี่ยเขาก็มองใกล้เราเช่นแบงก์ชาติสภาพัฒน์กระทรวงการคลังก็มอง
ค่ะ
2.9 3% IMF ก็มอง 2.9 แบบนี้เพราะฉะนั้นไอ้การมองปีนี้เนี่ยก็มองใกล้ๆกันอยู่
อืม ค่ะ
แต่ฝากฝั่งของเอกชนโดยเฉพาะยิ่งแบงก์ 2.4 2.5
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือภาพของการมองไม่ใกล้ในปีหน้าบางคนก็บอกว่าย่อลง
อืม
จากปีนี้ 2.6 ย่อลง
ค่ะ
2.4 2.5 บางคนก็บอกว่ามากขึ้นนะครับก็คือ
อืม
3 คำถามเกิดจากอะไร 1 ทรัมป์นโยบายของประธานาธิบดีทรัมป์เป็นอย่างไร
อืม
trade war หนักไหม
อืม
2 การเมืองไทยนิ่งไหม
ค่ะ
สภายุบไหมรัฐบาลรอดไหมอันนี้ผมพูดตามภาษาชาวบ้านนะผมไม่ได้พูดเองนะเพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นความเสี่ยงที่เกิดขึ้นครับคุณยาตามินีครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วมีความเสี่ยงที่เกิดขึ้นไม่มีนอกจากนี้ใช่ไหมคะอาจารย์อย่างเช่นปีนี้เราเจอเรื่องของภัยพิบัติค่อนข้างสูงค่อนข้างเยอะเลยทั้งเหนือทั้งใต้เนี่ยอันนี้ปีหน้าเอาไปอยู่ในปัจจัยด้วยไหมคะตอนที่ทำ
คือเราไม่รู้ครับว่าฝนตกหนักแค่ไหน
ค่ะ
หิมะจะเป็นยังไงพายุจะหมุนกี่ลูก
อืม
นะไต้ฝุ่นจะถล่มไหม
อืม
ไม่รู้จึงแยกออกไป ไม่นับ
อืมค่ะ
สองเนี่ยสงครามตีความในฐานะของคนดูข่าว
อือฮึ
ทรัมป์จะยกเลิกสงครามรัสเซียยูเครน
ค่ะ
และตอนออกกลางดูคลี่คลาย
อืม
เพราะฉะนั้นก็บอกว่า สงคราม ไม่น่าจะเกิดนะครับเพราะฉะนั้นอันอื่นเนี่ยแยกประเด็นไปเกือบหมดแล้ว
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นนับทุกอย่างเนี่ยรวมไปอะไรที่คาดเดาไม่ได้จะไม่คาดอะไรที่คาดเดาได้ก็จะเอาตามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่สามารถรู้ว่าสงครามเป็นยังไงไม่สามารถรู้ว่าเนื้อข่าวเนี่ยที่บอกว่าสงครามจะยุบจะย่อแต่เราก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นไงนะครับแต่เดียวกันการเมืองเราก็ไม่ได้ใส่น้ำหนักไปเพียงแต่ตั้งข้อสังเกตว่าจุด
อืม อืม ค่ะ
checkpoint ของเศรษฐกิจไทยอยู่ที่ไตรมาส 2เพราะว่าการเมืองอาจจะมีปัญหาอุปสรรคในไตรมาสที่2แต่เราไม่รู้มันเป็นยังไงเราก็สรุปไม่ได้ครับ
อืมค่ะแต่ว่าก็คาดการณ์ว่าจะต้องฟื้นตัวขึ้นมาแหละค่ะดูทิศทางที่ดีและธุรกิจที่จะเกิดขึ้นที่คิดว่าเป็นธุรกิจที่อาจารย์ใช้ในศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจนะคะที่มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยเนี่ยได้ใช้ก็คือธุรกิจดาวรุ่งดาวร่วงตรงนี้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างแล้วอะไรเป็นตัวที่นำมาจับว่าเป็นดาวรุ่งดาวร่วงคะอาจารย์คะ
เราเทรนก่อนนะจริงๆแล้วในดาวรุ่งดาวร่วงเนี่ยผมเองก็ได้จับเทรนด์
ค่ะ ค่ะ
10 เทรนด์ฮิตนะครับ10 เทรนด์ฮิตในปี
ค่ะ
68แล้วก็จะเป็นเรื่องของทางด้าน10 เทรนด์ฮิตแบบไทยๆอะนะ
อันนี้ชอบมากเลยค่ะอาจารย์ <laughs> อันนี้ชอบมากเลยค่ะ
กับแบบโดยใช้ AI อ้าวเห็นเนื้อข่าวแล้วเห็นเนื้อข่าวแล้วเห็นไหม
เห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะค่ะ
ก็คือจริงๆเราคิดว่ามันก็ต้องมีเหตุผลอธิบายนะแล้วพอดี
อาค่ะ
ทางหอการค้าเนี่ยเขาเชิญผมไปบรรยายเรื่อง10 เทรนด์ฮิต
ค่ะ
ในยุคนี้ผมก็เลยเอา10 เทรนด์ฮิตเนี่ยเข้ามาดูเข้ามาประเมินนะครับโดยที่เชื่อไหมว่าผม10
อือฮึ
เทรนด์ฮิตเนี่ยผมก็คิดของผมก่อน
อืม
ผมก็ใช้แนวทางของคำว่าสอเสือเพราะปีหน้ามันปีมะเส็งไง
ค่ะ ค่ะอืม
เขาคิดว่าเทรนด์มอม้ามันหายากผมก็เลยเอาสอเสือกันนะ
<laughs>
จะงองูก็จะงงงวยนะผมก็เลยเอา 10สอเสือนะผมอาจจะจำได้ไม่แม่นนะเพราะว่าแม้ว่าเพิ่งแถลงข่าวไปเมื่อวานนะแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ
อันแรกเนี่ยที่เราแบบเอาแบบไทยๆซึ่งมันสอดคล้องกับ
อือฮึ
AI
ค่ะ
นะครับอันแรกเนี่ยเราเอาเรื่องของความสะดวกสบาย
อาใช่คนไทยเลยค่ะ
ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นธุรกิจเนี่ยมันจะมีความสะดวกสบาย
ค่ะ
ความสะดวกสบายเนี่ยมันอยู่ในหมวดของ delivery
อาถูกต้อง
อยู่ในหมวดของแพลตฟอร์มถูกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าคนไทยตอนนี้ชอบสะดวกสบายหรือแม้กระทั่งหมวดของร้านสะดวกซื้อ
อือฮึ
และเราจะเห็นว่าหมวดของการเรียกใช้บริการขนส่งเห็นไหมฮะ
ใช่ค่ะ
หมวดของการเข้าไปในแอปพลิเคชันสั่งซื้อของจองตั๋วเนี่ย
อืม
มันไม่ต้องเข้าคิวอ่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะเนี่ยมันอยู่ในหมวดแรกก็คือหมวดสะดวกสบายอันนี้สอแรกเนาะ
ค่ะ
สอที่สองเนี่ยเราใช้ในหมวดของสวยงามสะอาดสะอ้านสุขภาพดีเหมารวมเลยนะฮะเหมากรุ๊ปเพราะฉะนั้นสังเกตนะโรงพยาบาล
อืม อืม
แพทย์
ค่ะ
คลินิกความสวยความงามนะครับการทำหน้าตาของตัวเองให้ดูสดสวยสดใสเครื่องสำอาง
อืม
เนี่ยอยู่ในหมวดของความสดใส สดสวยสะดวกสบายสุดเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ฟังรายการ2ข้อแรกเนี่ยท่านจะเห็นเลยว่าเราใช้ในชีวิตประจำวันนั่นแหละบางคนบอกว่ามีเครื่องสำอางบางคนบอกว่าไปหาหมอศัลยกรรม
อืม อืม
บางคนบอกว่าเดี๋ยวเข้าไปเติมคิ้วเติมหน้าถาวรหน่อย
อือฮึ
อันนี้2สอนะครับ
ค่ะ
นะสอต่อมาเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นผมอาจจะกระโดดข้ามไปบ้างนะ
ค่ะๆ
สิ่งแวดล้อม
อือฮึ
สิ่งแวดล้อมเนี่ยจะเป็นอะไรที่จะเป็นประเด็นว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่ทุกคนจะดูเช่นตอนนี้ถามว่าคุณยาตาวินินเนี่ยครับไปซื้อของเนี่ย
อืม
ใช้ถุงพลาสติกไหม
ไม่มีถุงตัวเองเลยค่ะใช้ถุงผ้า
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็คือเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วถามว่าบางคนใช้รถ EV ไหม
อาใช่
อยากใช้เพราะมันทั้งเป็นการที่จะประหยัดด้วยแล้วเป็นการที่จะส่งเสริมทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
ค่ะ
และอย่างเช่นว่าอย่างมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยเราติด solar roof
อืม
เพราะการติด solar roof solar farm เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่ดูแลสิ่งแวดล้อม นะครับคาร์บอนเครดิตเราลดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสอที่3นะ
ค่ะ อื ม ค่ะ
ครับพอเราเห็นสอที่3แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพูดถึงสอที่4นะครับสอที่4เนี่ยนะฮะสิ่งที่เราพูดอีกสอหนึ่งเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องแบบคำว่าสมัยใหม่
อือฮึ อืม
คือคำว่า modern เนี่ยนะครับถามว่าเสื้อผ้าสมัยใหม่ตึกบ้านช่องสมัยใหม่
อือฮึ
อะไรที่เป็นเรื่องของความทันสมัย IT
อือฮึ
นะครับเรื่องอะไรต่างๆที่เป็นเรื่องของแฟชั่นซีรีส์ต่างซีรีส์วายเป็นเทรนด์แล้วนะ in trend คำว่า in trend เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
กางเกงขาบานกางเกงช้างกางเกงแมวคือ in trend เนี่ยคือคำว่าสมัยใหม่
อืมค่ะ
อันที่5เนี่ยคือเรื่องของความสำราญบันเทิงเริงใจ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นไอการสตรีมมิ่งนะครับภาพยนตร์อินฟลูเอนเซอร์การเข้าผับบาร์คาราโอเกะแบบนี้
ค่ะ
และก็จริงๆที่เราแบบธุรกิจเด่นนะที่ผมกลัวไปเลยนะ
อือฮึ
มีเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
อา
เพราะว่าคนจะรู้สึกถึงความบันเทิงเริงรมย์
อาใช่ค่ะ
สิ่งที่เริ่มฟื้นก็รู้สึกถึงความบันเทิงเริงรมย์นะครับอันที่6เนี่ยสอคือสร้างสรรค์
อือฮึ
ไอ้ครีเอทีฟต่างๆการสร้างคอนเสิร์ตนะครับการสร้างหนังนะหรือว่าการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเช่นเราจะเริ่มเห็นคำว่าสตาร์ทอัพ
อือฮึ อาใช่ค่ะ
นะครับเราเริ่มเห็นว่าบริการ Delivery เนี่ยมันสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งการจองโรงแรมนะครับอันนี้ผมไม่พูดชื่อยี่ห้อเลยนะพยายามหลบชื่อยี่ห้อเนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่ๆเนาะ
ค่ะค่ะ <chuckles> ค่ะ อะฮะค่ะ
ขณะเดียวกันสะสมอันนี้จะเป็นอีกอันที่เราบอกคือคนเนี่ยจะเริ่มออมละเพราะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุคนรุ่นใหม่จะออมเร็ว
อืม ค่ะ
สะสมภาพวาดสะสมการ์ดสะสมหุ้น
อือฮึ
มันจะเข้าสู่กระบวนการสะสมครับนะครับเพื่อความมั่งคั่งต่อมาคือสโมสรสร้างเครือข่าย
ค่ะ อือฮึ
คือคนเนี่ยหลังๆเนี่ยหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงคนอยากจะเข้าไปเรียนนะหลักสูตรต่างๆที่หรือว่ากลุ่มก้อนต่างๆที่ไปสร้างเครือข่ายอันนี้เป็นแล้วก็อันสุดท้ายอยากให้เดาจังเลย
โอ้ใช่ๆ <chuckles> ไม่ต้องเดาอะค่ะเราเคยคุยกันอยู่เหมือนกัน
<laughs> สวดมนต์สายมูเนาะ
<chuckles> สายมูใช่ค่ะสายมู
นะครับสายมูอันนี้ก็เป็นเทรนด์ของความศรัทธานะครับอันนี้ผมเอามาจากไทย10 สอ
ค่ะ อือฮึ
ที่เราคิดมาดูที่ AI คิดเลย
ค่ะ
แทบไม่ต่างเลยหนึ่งเนี่ย AI สองเนี่ยคือ
อืม
Metaverse กระแสเสมือนจริงสามคือ
ค่ะ
Digital Asset พวกคริปโต Bitcoin NFT นะฮะ
อือฮึ
สี่เนี่ยคือสิ่งแวดล้อม
อือฮึ
ห้าคือสุขภาพแล้วก็ความงามสบายใจพวกนี้ครับหกเนี่ยคือ
อือฮึ
e-commerce
ค่ะ
เจ็ดคือโซเชียลมีเดีย
อือฮึ
แปดคือการทำงานสถานที่ไกลเราจะยินคำว่า nomad
อือฮึ
ที่ทำงานที่ประเทศต่างๆก็ได้หรือที่หมู่เกาะทะเลอยู่เรือยอชต์แล้วก็นั่งทำงานสั่งงานไปนะครับ
อืม อือฮึ ค่ะ
อันที่9นี่คือการทำการตลาดเฉพาะราย
อือฮึ
การตลาดแบบ one to one ทำการตลาดกับคนคนนี้ดูแลกองทุนให้คนคนนี้
อือฮึ อืม
นะครับหรือเป็นบริการทัวร์พาทัวร์เฉพาะกลุ่มเฉพาะกลุ่ม
อือฮึ
นะครับและอันที่10คือ Cyber Security ครับนี่คือ10เทรนด์ฮิตของโลกยุคนี้นะครับไม่ใช่แบบไทยๆนะของทั้งโลกและเป็นสิ่งที่
ค่ะ อือฮึ
AI กรองมาผมก็คือใช้ AI หลายแอปพลิเคชันนะฮะแล้วก็กรองมาครับ
ค่ะ อืมมีความใกล้เคียงกับที่อาจารย์จัดอันดับที่เป็นสอเสือมากๆเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับ
กำลังพยายามดูอยู่ว่าตรงไหนที่ไม่เหมือนกันบ้าง
AI ไม่มีคำว่ามูเตลูครับ
<laughs> ใช่ๆกำลังจะบอก
AI คิดไม่เป็นฮะ
ยังดูว่าเขาไม่มี
AI บอกว่ามูเตลู I ไม่รู้จักครับ AI ไม่รู้จัก
<chuckles>
A รู้จักแต่ I ไม่รู้จักครับ
ค่ะ
ครับครับ
ก็ดูอยู่แต่ว่าจริงๆพูดถึงสายมูนี่จริงๆเขามีทุกประเทศนะคะจริงๆตอนแรกเข้าใจว่ายุโรปเขาไม่เป็นจริงๆยุโรปหนักกว่าเราหลายๆประเทศเขามากกว่าเราด้วยนะคะตอนแรกก็
ครับ
พยายามคิดว่าเอ๊ะหรือคนไทยจะมูหนักอยู่ประเทศเดียวพอไปศึกษาดูโอ้ไม่ใช่ <chuckles> ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวประเทศเทคโน
พี่แต่เราไม่ค่อยคุ้นนะเนอะ
ค่ะใช่
เดี๋ยวผมก็ไม่คุ้นว่าเวลามูของเขาเนี่ยมูยังไง
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมครับแต่ว่าถามว่าเขามีพลังศรัทธาความเชื่อแบบเนี้ยมันคงมีเพราะไม่งั้นหนัง Ghostbuster คงไม่ติดอันดับทำหนังยอดฮิตที่ทำเงินนะ Ghostbuster
อืม ใช่ค่ะ
นะแล้วก็อีกอันจะเป็นเรื่องของทางด้านหนังผี Exorcist อะไรพวกเนี้ย
อาใช่ใช่ค่ะ
หนังผีต่างๆนะครับเพราะผมว่าคนทั้งโลกเนี่ยมีความเชื่อในวิญญาณความเชื่อในศรัทธาความเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแต่ว่ารูปแบบออกมาไม่เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
และเราก็จะไม่ค่อยเห็นชาวต่างชาติเนี่ยเขาจะห้อยอะไร
อา
นอกจากไม้กางเขน
ค่ะ
นะครับซึ่งของเราเนี่ยห้อยพระแล้วก็จะมีสิ่งเสริมสิริมงคลอย่างเงี้ย
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ผมก็ไม่เคยเห็นชาวต่างชาติเนี่ยจะไปไหว้ พระ คือเขาไปไหว้ที่โบสถ์ผมไม่รู้อธิษฐานยังไงนะแต่ว่าพระส่วนใหญ่ของเราเนี่ยเราโอ้โหจะไหว้ขอให้มีลูกนู่นนี่นั่นเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ผมก็จะไม่ค่อยพอพูดถึงไกด์ก็ไม่ได้เล่าแต่ถ้าไปเอเชียในทุกประเทศเหมือนกันหมดแหละครับ
<chuckles>
ตรงนี้ตุ๊กตาตัวนี้นะไปญี่ปุ่นตุ๊กตาแบบนี้นะขอลูกตุ๊กตานี้
ค่ะ
ขอหลักการเรียนนะไปเมืองจีนก็เทพองค์นี้นู่นนี่นั่นใช่ไหม
โอ้โฮญี่ปุ่น เครื่องรางเยอะมาก <chuckles> อาจารย์
ใช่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 
<chuckles> ถ้าจะดีทุกด้านเนี่ยน่าจะใส่กระเป๋ากลับบ้านเป็นกระเป๋าเดินทางได้เลย <chuckles> นะคะชาติค่ะค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าเศรษฐกิจศรัทธาเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่จับต้องไม่ได้และมูลค่าเนี่ยมหาศาลนะครับ
อือฮึ ใช่ๆ
การจับต้องไม่ได้มันทำให้การตีราคาแต่ละคนไม่เท่ากัน
อือฮึ
นะครับเพราะนั้นก็ถือว่าเป็นอะไรที่เราบอกว่าเป็นอันดับยอดฮิตที่เราคิดนะครับครับ
ค่ะ ค่ะแล้วธุรกิจดาวรุ่งของ10อันดับที่ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยจัดมาก็อิงจากใน AI ด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ที่จากพวกนี้แหละครับ
ค่ะ
เช่นการแพทย์นะครับอินฟลูเอนเซอร์นะครับ
อือฮึ
ยูทูบเบอร์อีคอมเมิร์ซธุรกิจประกันนะครับแอปพลิเคชัน นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจเกี่ยวกับบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะแต่อันหนึ่งที่หลุดออกมาแล้วผมเชื่อว่าทุกคนเหมือนกันหมด
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
เขาบอกว่าสังคมไทยเนี่ยเราเลิกทาสไปนานแล้ว
ค่ะ
คุณยาตาวินินเดาไม่ออกนะผมจะพูดอะไรนะ
นั่นน่ะสิกำลังคิดตาม
แต่เราพูดว่าสังคมไทยเนี่ยเลิกทาสไปนานแล้ว
ค่ะ
แต่ตอนนี้คนไทยกลับมาเป็นทาสครับ
ทาสอะไรคะอาจารย์
ทาสแมวครับ
<laughs> ต้องหัวเราะดังๆคุณผู้ฟังจะตกใจ
คือจริงๆเนี่ยบางคนเป็นทาสแมวทาสแมวทาสน้องหมา
<chuckles> อะฮะค่ะ
คือตอนนี้ต้องบอกนะครับว่าคือเนื่องจากมหาลัยแห่งชาติไทยเนี่ยเราเป็นมหาลัยที่มีคาเฟ่แมว
ค่ะ
แล้วก็แมวเยอะมาก
อือฮึ
แมวเยอะมากบางคนก็เอามาปล่อยบางคนก็เลี้ยงโดยที่ฝากมหาลัยให้ดูแลแมวให้หน่อยแต่เขามาเลี้ยงเป็นลักษณะคือผมได้ยินมาว่าแมวจะรู้สึกว่าคนเนี่ยมาดูแลเขาคนเนี่ยเหมือนเปรียบเสมือนทาสเขามันก็เลยเป็นคำพูดว่าทาสแมว
อืม ค่ะ อืม อา ค่ะ
และอย่างมหาลัยหอการค้าไทยเนี่ยถ้าใครเข้ามาที่มหาลัยนะครับเจอแมวละ
ค่ะ
และที่สำคัญท่านจะเจอกางเกงแมว
อา
คนอื่นมีกางเกงช้างแต่เรามีกางเกงแมว
ค่ะ อือ
เราจะมี signature นะครับกางเกงแมวพอมีกางเกงแมวปั๊บเนี่ยแมวเลยกลายเป็นสัญลักษณ์เพราะนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม อื ม
ผมเลยรู้จักคำว่าทาสแมวแต่หลายๆคนจะคุ้นกับคำว่าน้องหมา
อือฮึ อืมใช่ๆๆๆ
เพราะเราจะเห็นนะครับว่า อาหารแมวอาหารหมา
ค่ะ
เราเคยอบรมหลักสูตรผู้บริหารระดับสูงเราเคยมีนักธุรกิจที่เป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่เป็นอาหารแมวอาหารหมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ยอดขายหมื่นล้านนะครับ
โอ
ไม่เล่น
้
ขายต่างประเทศด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ
อืม
และท้ายสุดผมเจอหลายๆคนเนี่ยที่เป็นหมอ
ค่ะ
แมวหมอหมา
อาใช่ๆ
นะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็เคยเจอดีไซเนอร์ที่ดีไซเนอร์ชุดน้องหมาน้องแมว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตนะครับว่าธุรกิจกลุ่มนี้เป็นธุรกิจที่เติบโตดีเพราะว่าหลังๆเนี่ยคนบอกว่า เขาไม่มีลูกเขามีน้องหมาน้องแมวเป็นลูกน้องหมาน้องแมวเป็นลูกละ
ค่ะ
แล้วผมก็เคยเจอบางท่านนะครับก็คือทำเรียกว่าทำจัดรถเนี่ยแล้วก็ให้น้องหมาน้องแมวเนี่ยนั่ง
ค่ะ อ๋อ
มีที่ส่วนตัวแบบนี้แล้วพาออกไปนะไดผมเซ็ตผมสปา
ค่ะอืม
และบางคนก็มีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับแมวเนี่ยเดือนละประมาณ 30,000 40,000 ผมก็แซวเล่นบอกว่าผมยังใช้เงินไม่ถึงเลย
<chuckles> ใช่ใช่เดือนหนึ่ง
30,000 เดือน เอ๊ะผมว่าแมวกินอาหารอาจจะรู้ผมนะ
อือใช่
เดี๋ยวนี้ผมว่าเป็นเทรนด์นะเป็นเทรนด์ ครับ
ค่ะคุณก็อันนี้ไม่เถียงเลยค่ะเพราะว่าคุณแม่อยู่ต่างประเทศมีหลานเป็นแมวค่ะ3ตัว <chuckles> ก็สร้างห้องให้อยู่เลยค่ะ
เป็นเทรนด์ ครับ ครับ ครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้คือเทรนด์ที่เราใส่ไว้
ค่ะ โอ้อันนี้เป็นอืมค่ะ
เพราะนั้นเนี่ย เป็นอันดับ9 อันดับ10นะครับเทรนด์พวกแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยมันก็คือ10ธุรกิจเด่นที่เราดูตามข่าวนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นภาพที่คุณยาตามินีก็เห็นนะครับว่าความโดดเด่นของธุรกิจเนี่ยมันก็มีอยู่แต่ว่าภาพเศรษฐกิจแม้อาจจะดูไม่สดชื่นไม่คึกคักแต่ว่า10ธุรกิจเด่นเนี่ยนะครับเราก็คัดกรองจากการที่เราคิดว่าน่าจะเด่นนะครับแล้วก็อย่างเช่นว่าเราเคยบอกว่ามีปีเราเคยบอกว่าไอ้ตู้หยอดเหรียญเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม ค่ะ
จะเด่นมากซึ่งตอนนี้เราเห็นนะครับว่าตู้ซักผ้าหยอดเหรียญเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีความโดดเด่นนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราให้เดี๋ยวผมเติมให้นะครับเดี๋ยวหลายคนจะบอกว่าเอ๊ะทำไม
ใช่ๆ
เราบอกไม่ครบนะอ่ะผมทวนให้นะอันดับหนึ่งเนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องความงาม
อือฮึ ค่ะ อือฮึ
และเกี่ยวกับทางด้านดิจิทัลคือ cloud
ค่ะ
อันดับสองเนี่ยโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับ
อือฮึ
เกี่ยวกับออนไลน์
อือฮึ
แล้วก็การทำคอนเทนต์อีเวนต์ต่างๆนะครับ
ค่ะ
การรีวิวสินค้าพวกนี้ยูทูบเบอร์พวกนี้อินฟลูเอนเซอร์และอันดับ3เนี่ยเป็นเรื่องอีคอมเมิร์ซครับ
อือฮึ
แล้วก็อะไรที่เป็นเกี่ยวกับซอฟต์พาวเวอร์
อืม
แฟชั่นนะครับซีรีส์จัด festival เนี่ย นะครับแล้วเราเชื่อปีหน้าเนี่ยธุรกิจออนไลน์ที่เป็น below the line ครับสื่อออนไลน์เนี่ยจะเด่นขึ้นนะครับอันนี้อันดับ 3นะครับ
ค่ะ อือฮึ
อันดับ4เนี่ยนะครับเราเชื่อว่าปีหน้าเนี่ยเป็นปีแห่งการบันเทิง
อืม
สังสรรค์บันเทิงเราก็มีคอนเสิร์ต นะครับและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่มีอยู่หมวด4นะครับเพราะปีหน้านะเยอะจะมาเยอะ
ค่ะ อืม
แล้วเราหวังว่าจีไทยน่าจะมีการเขาเรียกว่าคลายเครียดกันมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันดับ5เนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจความเชื่อสายมู
อือฮึอือฮึ
ธุรกิจเงินด่วนนะครับเงินด่วนเพราะว่าคนเองอาจจะ
ค่ะ
ต้องการที่จะไปหาความสุขเติมเต็มให้กับชีวิตก็เป็นเรื่องของเงินด่วนนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ธุรกิจประกันภัยประกันชีวิต
อือฮึ
อันดับ6เนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการให้บริการผ่านแพลตฟอร์ม
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่จะเป็นการ delivery ต่างๆนะครับการไปติดต่อทางด้านการให้คนมาดูแลบ้านนู่นนี่นั่นเนี่ยเกี่ยวแพลตฟอร์มนะครับแล้วก็ผับบาร์คาราโอเกะ
อือฮึ
อันดับ7เนี่ยอันเนี้ยทีมงานเขาบอกว่า มาแรงครับอาจารย์
<chuckles> กายภาพ
ผมถามอะไรอ่ะคลินิกกายภาพครับ
<laughs> ชอบคำนี้
คลินิกกายภาพ
ใช่คือจะถามอาจารย์เนี่ยนะคะ
คลินิก
<chuckles>
ที่ว่าบอกจริงเหรอบอกอาจารย์ไปดูดิในห้างเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นการที่ทำให้ตอนนี้คนเป็นออฟฟิศซินโดรมมันเยอะนะฮะ
โอ้ใช่ใช่ค่ะใช่
ไอการจัดระเบียบกระดูกเนี่ยการจัดระเบียบเส้นของตัวเองเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหอันนี้เขาบอกว่าโอ้โหกำลังเป็นเทรนด์นะครับ
<chuckles> ใช่ค่ะ
แล้วก็ นะฮะอันดับ7เหมือนกันเนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับ EV ฮะแล้วก็เกี่ยวกับทางด้านธุรกิจสัตว์เลี้ยงที่ผมพูดไปนะครับ
อา ค่ะ ค่ะ
อันดับ8เนี่ยเป็นเรื่องของดิจิทัล
อือฮึ
ก็คือ FinTech
อือฮึ
ตู้หยอดเหรียญนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรม นะครับแล้วก็อันดับ9เองเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มของตัว
ค่ะ
ธุรกิจนะครับที่อยู่ในหมวดหมู่ของทางด้านนะครับการโลจิสติก
อือฮึ
นะฮะ delivery นะครับแล้วก็อยู่ในหมวดของทางด้านทนายความตรวจสอบบัญชีเพราะการฟ้องร้องมันก็จะหลังๆในการฟ้องร้องมันเยอะ
ค่ะ
นักร้องก็จะมีมากขึ้นนะครับ
อื
แล้วก็เกี่ยวกับการสื่อสารแล้วก็สตรีทฟู้ด
ม ค่ะ
ตลาดนัดกลางคืนเพราะว่าท่องเที่ยวเด่นแล้วก็อันดับ10ครับก็คือพลังงานทดแทน
อือฮึ
ที่มีเกี่ยวกับสัตว์แล้วก็ธุรกิจอาหารและเครื่องดื่มที่ไม่มีแอลกอฮอล์
อืมค่ะ
ครับ
ทนายความนี่โดดเข้ามาเพราะเหมือนกับว่าเราคุยกันปีที่แล้วก็ไม่ได้เข้ามาใน10 list อันดับของเราเหมือนกันนะคะอาจารย์นี่โดดเข้ามา
ครับ
ค่ะ
ครับเพียงแต่ว่าพอปีหน้าเนี่ยสิ่งที่เรามองคือมี2อย่างครับก็คือว่า1คนจะลงทุนทางธุรกิจเขาก็จะวิ่งไปหาทนายที่ปรึกษาทางกฎหมายเนาะ
อืม ค่ะ
2เนี่ยคนจะฟ้องร้องกัน
อือฮึ
ก็สิ่ง กระเตื้องฟื้นขึ้นเนี่ยจะฟ้องร้องกันและการปลดเสืองานเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของการร้องเรียน
อ๋อ ค่ะอืมเป็น
ก็เลยทำให้เรามองธุรกิจค่อนข้างเด่นตอนนี้ครับ
นึกว่าอาจารย์จะเป็นตาม trend ที่เขาว่ามี law firm เยอะๆช่วงหลังๆมาเดือน2เดือนก่อนดิฉันให้เขายินสำนักงานทนายความสำนักงานทนายความตลอด
ใช่ใช่ก็คือหลังๆคืออาจจะเป็นเทรนด์ของทนายเนี่ยค่อนข้างจะโดดเด่นนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นข่าวกันเยอะนะฮะใช่
ใช่ค่ะ
ครับ
ไม่คือจะบอกว่าเหมือนอาจารย์ in trend เอามาใส่ด้วยค่ะค่ะ
อ๋ อจริงๆเนี่ยเราใช้ว่าทนายความกับการตรวจสอบบัญชีนะ
อืมอือฮึค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของเรามองถึงเศรษฐกิจที่เริ่มฟื้นมันจะเป็นเรื่องของธุรกิจที่มากขึ้น
อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะแล้วก็มาถึงพูดถึงดาวรุ่งไปแล้วดาวร่วงอะคะก็มีคล้ายๆหน้าเดิมเหมือนกันนะ
โอ้ดาวรุ่งนี่ไม่อยากพูดเลยนะ ไม่ก็อยากพูดเพราะว่าคือเดี๋ยวนี้ต้องบอกว่าดาวรุ่งเนี่ยผมบอกนะครับคุณยามินิน
ค่ะ ค่ะ
ว่าหาไม่ได้หรอกเพราะว่าคือร่วงแล้วไม่ปรับตัวมันก็ต้องร่วงไปเรื่อยร่วงเรื่อยๆอ่ะ
อืม
แต่อันนี้คือเวลาผมคุยทีมงานว่าโอ้หายากมากเลยเอาอะไรดี คือติดหนึ่งในนั้นเนี่ยโชห่วยอยู่แล้วล่ะแต่ผมถามจริงๆว่าตอนนี้เราเห็นโชห่วยไหมน้อยมากครับ
ค่ะ ใช่ๆน้อยมากน้อยมากค่ะ
ปรับตัวเกือบหมดแล้วจะเป็นโชห่วยที่มีความเป็น
ใช่
modern มากขึ้นคือโชห่วยจริงๆเนี่ยมันก็ไปอยู่ตามหมู่บ้านนะ
ใช่ อาค่ะใช่ค่ะ
อยู่ในพื้นที่ที่คนไม่ต้องการความทันสมัยมากนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเขาก็จะไม่เด่นหรอกคือ
อือฮึ
เขาก็จะมีรายได้ที่ไม่ค่อยสูงเพราะว่าถ้ามีร้านสะดวกซื้อเกิดขึ้นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์ปื๊ดเดียวเข้าร้านสะดวกซื้อไม่ห่างเท่าไหร่หรอกครับ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะฮะเพราะเนี่ยนั่นก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ดาวร่วงเนี่ยมันหายากจริงแต่เราก็หาไปเขาบอกอาจารย์อันนี้แม่นแน่เขาพูดกับผมนี่นะทีมงานบอกว่า
<chuckles>
อาจารย์เคยเห็นซีดีไหม เดี๋ยวนี้อาจารย์เช่าซีดีที่ไหนไหมอาจารย์สตรีมมิ่งอย่างเดียว
อืม ใช่
งั้นเลยเป็นอันดับหนึ่งครับประเภทซีดี
ค่ะ
ธุรกิจเช่าซีดีเดี๋ยวนี้แผ่นดีวีดีแผ่นซีดี หาไม่เจอแล้วนะ
หาไม่เจอมีค่ะที่ทำงานยังมีอยู่ <chuckles>
<laughs> ไม่มีที่ทำงานเลยมันมีขายไหมมีให้เช่าไหม
อ๋อไม่มีขายแล้วค่ะอาจารย์คือที่เห็นยังงงว่าโอ้มันยังมีเหรอไม่มีนะไม่เคยเห็นแล้วนะอืมค่ะ
นั่นไง ฮะ นั่นแหละครับนั่นก็คืออันดับหนึ่งเลยนะอันดับสองนี่เขาบอกว่า สื่อสิ่งพิมพ์ที่ไม่มีแพลตฟอร์มออนไลน์เข้ามากำกับอ่ะ
อาค่ะๆ
คือเดี๋ยวนี้ผมจะไปซื้อหนังสือหนึ่งเล่มเนี่ยจริงเหรอเราจะซื้อทำไมเราไปดูเว็บไซต์ดีกว่าประมาณนั้นนะฮะ
อืมใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยเป็นดาวรุ่งอันดับสองอันดับสามนี่คือว่า
ค่ะ
ไอ้ที่เก็บข้อมูลข่าวสารต่างๆเนี่ย
อือฮึ
ตอนเนี้ยผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์
อือฮึค่ะ
ที่เป็น external นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผมไม่ค่อยได้เสียบอะไรเลย
ๆอืม
กับฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์อ่ะก็ใช้นะ คือว่าก็เก็บข้อมูลที่เป็นตัว backup สำรอง
อาใช่ๆค่ะ
ไดรฟ์ C ของเราอะ ฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ที่เป็น internal แต่ไม่ค่อยได้แตะเลยนะและ thumb drive ก็ไม่ค่อยได้ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยใช้ใน
อืม
cloud
อาค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นไอ้เนี่ยเป็นอันดับสามที่ร่วงนะครับต่อมาคือบริการ
อือฮึ
รับส่งหนังสือพิมพ์
คือตอนที่เห็นนะคะยังจะถามอาจารย์ว่าเขายังมีอยู่อีกเหรอ
นะ มีครับบ้านผมรับ
<chuckles> ค่ะ
บอกจริงนะผมแต่บ้านผมรับนะ
อือฮึ
บ้านผมรับเมื่อก่อนรับสองฉบับเดี๋ยวนี้รับเหลือฉบับเดียว
ค่ะ
คือที่รับฉบับเดียวเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เพราะสงสารเขา
อ๋ออืมค่ะ
เพราะสงสารเขาเพราะนั้นอันดับห้าเนี่ยนะครับก็คือเรื่องของธุรกิจสิ่งทอเครื่องนุ่งห่มที่ไร้ดีไซน์
อืม อ๋ออาโอเคตอนแรกจะสงสัยจะถามอาจารย์น่ะค่ะว่าทำไมสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มมาอยู่ในอันดับธุรกิจดาวร่วงอืม
ไร้ดีไซน์ครับ ไร้ดีไซน์ฮะคือไม่มีดีไซน์เพราะว่าอะไรเพราะว่าท้ายสุดตอนนี้ผมถามว่า
ค่ะ ค่ะ
คุณจารามินินซื้อเสื้อยืดได้ถูกสุดคิดว่าซื้อได้เท่าไหร่ครับ
อ๋อมีอยู่ยี่ห้อหนึ่งเขาลดเขาถูกมากประมาณตัวละ100เองมั้งคะ
อันนี้เราตัวละ100นะแบบใหม่นะแต่ 60 บาทอะ60
ค่ะ
บาทที่เป็นมือสองได้ครับ
อืม อ๋ออ๋อค่ะๆอือฮึ
เพราะอันนี้เราดูว่าไรฝีมือเนาะ ธุรกิจอันดับ6ครับเครื่องถ่ายธุรกิจถ่ายเอกสาร
ค่ะ อะฮะค่ะ
เราไม่ค่อยได้ถ่ายเอกสารละส่วนใหญ่เราก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วเราก็ส่งเนาะ
ไม่ไม่ ไม่มี ใช่สแกนเอาค่ะ
นะครับ แล้วก็อันที่7ก็คือธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ที่แบบไม่มีดีไซน์
อือฮึ อืมๆๆแบบ
นะครับแล้วก็อันที่8คือรถยนต์มือสองเพราะมันถูกกดราคาโดย
ค่ะ
EV นะ
ใช่ค่ะ
และ EV พอกดราคาเสร็จธุรกิจรถป้ายแดงก็ราคาลง
อืม
อันที่9ก็คือร้านขายเครื่องเล่นเกม
เกมต้องแบบไหน PlayStation ยังได้อยู่นะคะอาจารย์
ก็ใช่ไงแต่ว่ามันน้อยลงไง
อ๋อค่ะ
แล้วมันต้องเป็น FC เฉพาะเพราะเดี๋ยวนี้เขาใช้ประเภทออนไลน์
อ๋อใช่ๆๆเล่นออนไลน์อือฮึ
ถูกไหมครับเขาใช้ออนไลน์พวกเนี้ยนะฮะเพราะนั้นเนี่ยเกมออนไลน์เยอะมากเพราะนั้นเนี่ยไอ้การขายต้องเป็น
ค่ะ
FC แท้ๆบ้านผมก็มี
อือฮึค่ะ <chuckles>
ยังมีลูกๆหลานๆยังไปซื้อแผ่นกันอยู่
<chuckles>
<laughs> ยังเป็น FC ฮะ
คลาสสิกค่ะคลาสสิก <chuckles>
แล้วก็อันดับ10 ก็ ใช่ครับแล้วก็ธุรกิจที่ผลิตกระดาษแล้วก็ร้านโชห่วยอันดับ10
อืมค่ะ
แต่หายากนะธุรกิจดาวร่วงเนี่ยคือปีหน้าเนี่ยอาจจะทำธุรกิจดาวรุ่งอย่างเดียวนะเพราะร่วงเขาคงแก้ไขไปหมดแล้วล่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะเขาก็เหมือนปรับเปลี่ยนเพราะอย่างน้อยๆเนี่ยที่ว่ามาบางธุรกิจเขาก็มีการปรับตัวได้แล้วเหมือนกันคือ
ใช่ไหมฮะ ใช่ใช่
อย่าง DVD เนี่ยไม่มีอยู่แล้วคือไม่มีร้านเช่าแล้วพวกเนี้ยหายไปแล้วนะคะค่ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นแนวทางแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดว่าใครต้องตามอย่างที่อาจารย์บอกคือพอเรานึกเราก็นึกไม่ออกจริงๆแหละค่ะว่าดาวร่วงเนี่ยมีอะไรบ้างเพราะว่าโดยส่วนใหญ่คือพอคนรู้ trend ว่ามันจะร่วงเขาก็จะยุติแล้วเขาก็ไปทำอย่างอื่นกันเสียมากกว่า ค่ะ
ครับ
ก็นี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะที่วันนี้เราพูดคุยกันก็ไม่ได้มีอะไรที่นอกเหนือจากการคาดหมายไว้นะคะก็มีในเรื่องของ AI ที่เข้ามาในชีวิตประจำวันของเราแล้วก็ในธุรกิจมากขึ้นนะคะในทุกๆส่วนอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยก็ได้รวบรวมเอาไว้กันนะคะค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณรองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัยอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยและประธานที่ปรึกษาศูนย์พยากรณ์เศรษฐกิจและธุรกิจมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยค่ะที่ได้ร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ขอบพระคุณค่ะอาจารย์คะ
ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยในวันนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
กองบัญชาการกองทัพไทย เปิดรับสมัครทหารออนไลน์ประจำปี 2568 จำนวน 468 อัตรา โดยจะได้รับสิทธิและสวัสดิการอาทิ เงินเดือน 11,000 บาทต่อเดือน มีโอกาสสอบบรรจุเข้ารับราชการสังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยจำนวน 170 อัตรา พร้อมทั้งยกระดับการศึกษา รับการดูแลรักษาการพยาบาลฟรี และมีอาชีพรองรับเมื่อปลดประจำการกับหน่วยงานเอกชนที่มีความมั่นคง สมัครได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 26 มกราคม 2568 ทางเว็บไซต์ rcm.rta.mi.th.